เล่นขายของ คุณเคยได้ยินเสียงความทรงจำไหมคะ หรือว่าคุณลืมมันไปแล้วล่ะ ตอนที่เรายังเด็ก เรามีความสุขกับแมกไม้ เพื่อน ของเล่น และแน่นอน มีเรื่องเล่นๆให้น่าทำเยอะแยะมากมาย จนแทบไม่ต้องสนใจอะไร เจ็บสุดก็หกล้ม แม่ตี การบ้านไม่เสร็จ หรือว่าทะเลาะกับเพื่อน และแน่นอน เด็กผู้หญิงส่วนใหญ่ เขามักมีกิจกรรมที่เราเรียกมันว่า เล่นขายของ เรื่องราวในตอนนั้นสอนฉันว่า เราต่างผ่านสิ่งต่างๆมากมายที่เต็มเปี่ยม ซึ่งบรรจุลงในขวดแก้วที่เราเรียกว่าความทรงจำ และแน่นอนเรามักจะรู้จักกับความรักไปด้วย แล้วความรักกับการเล่นขายของมันเกี่ยวกันยังไงล่ะ <laughs> วันนี้จะมาพูดเรื่องนี้กันสักหน่อย การเล่นขายของมันสนุกเปรอะเปื้อน เราสามารถสมมุติสิ่งรอบตัวเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้อย่างน่าประหลาด มันสมจริง เราหยิบยื่นของที่เราให้คนมากมาย บ้างรับมันไปทำทีว่าอร่อยซะเต็มประดา บ้างก็ไม่แยแสไม่สนใจ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็มาร่วมวงเล่นด้วยกันซะเลย เราหยิบยื่นโดยไม่สนใจสิ่งตอบแทน ขอแค่เป็นรอยยิ้มก็พึงพอใจแล้ว ไม่ต้องใช้เงินจริงๆซื้อ แค่สมมุติว่ามีเงิน เราอาจสร้างเงินจากใบไม้ก็ได้ หรือว่าเศษกระดาษ เราจะเปิดธุรกิจร้านกาแฟ โดยใช้ผงดินร่วนๆที่แห้งผาก ผสมน้ำแล้วคนวนไปมาในแก้วพลาสติก หรือว่าสร้างเสียงซู่ซ่า ราวกับว่ากำลังโยนพืชผักลงในกระทะแสนร้อนแบบที่แม่ทำ มือน้อยๆ สามารถเด็กทุกสิ่งรอบๆตัวมาสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้ แต่ความรักไม่ใช่แบบนั้นน่ะ การเล่นขายของโดยมีความรักเป็นเดิมพันมันไม่น่าสนุกเท่าไหร่ เราไม่อาจสมมติความรู้สึกขึ้นได้ ไม่อาจบังคับให้ใครยินดีปรีดากับเราได้ ไม่อาจจะรักเหมือนกับตอนที่เล่นขายของได้ ก็เพราะว่าความรักมันไม่เหมือนการเล่นขายของยังไงล่ะ เราไม่อาจหยิบผงดินขึ้นมาแล้วบอกว่านี่เป็นกาแฟหอมกรุ่น หมายความว่าเราไม่อาจหลอกลวงหัวใจเราได้ว่าเรากำลังมีความสุขกับความรักมากแค่ไหน เราไม่อาจเด็ดดึงใบไม้รอบตัวมาทำเงินทอนให้ลูกค้าได้ ก็ความรักน่ะ มันต้องใช้สิ่งตอบแทนเสมอนะสิ บางคนเรียกมันว่าความคุ้มค่า หรืออีกอย่างความรักคือการลงทุน แต่ลืมไปหรือเปล่า นี่ไม่ใช่การวางแผนเศรษฐกิจนะ เห็นไหมว่าตอนเด็กเราจะขายอะไรก็ได้โดยไม่ต้องวางแผน เพราะแค่เดินออกไป แล้วดึงใบไม้ออกมาจ่ายเป็นเงินเท่านั้นก็พอแล้ว แต่ความรักมันไม่ใช่นี่ เราต้องจำวันสำคัญ อาทิวันเกิด วันครบรอบแต่งงาน หรือยิ่งไปกว่านั้น อาจจะเป็นวันสำคัญอื่นๆ ที่ไม่ใช่วันสำคัญของเขาเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้น เรายังต้องคิดว่าจะทำอะไรได้บ้างเพื่อคนที่เรารัก สิ่งที่ดีที่สุด หาซื้อได้ไหมนะ หรือว่าเราจะทำมันขึ้นมาเอง เราไม่อาจแซงว่าหัวใจของเรากำลังบอกเราว่าอย่างไร เหมือนกับตอนที่เราหลอกตัวเองว่ากระทะร้อนแล้ว และถ้ามันรู้สึกแบบนั้นมันก็จะเป็นแบบนั้น และในขณะที่กำลังรู้สึกถึงความรัก เราต้องไม่สมมุติ เราต้องไม่เอาความรักไปเล่นขายของ เพราะว่าความรักมันไม่ใช่เรื่องเล่น หลอกกันไม่ได้นะ อย่าโกหกถ้าจะรัก อย่าแซงว่ามันสนุก เพราะถ้าเราลงมือวางข้าวของแล้ว เราไม่อาจดึงมันกลับมาได้อีก เราไม่อาจเททุกอย่างทิ้งเหมือนตอนที่เราเล่นขายของเสร็จแล้ว ทว่าเราไม่อาจทิ้งร้างความรักเหมือนของเล่นที่เราไม่อยากเล่นอีก เพราะคงไม่มีใครอยากเล่นขายของกับความรัก จริงไหมล่ะ แล้วกลับมาพบกับ Cherwira ได้ใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ